รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุ่นน่ะตัดงาทั้งหัวพุ่น
นี่บอก
บ่พุ่นแม่บ้องขึ้นพุ่นยีกพุ่น นั่นล่ะ
ตัดในสูงเลยตัดนี่พี่บอก
เออนั่นล่ะตัดหั่นล่ะ
นี่ตัดนี่
ตัดไตคอมันน่ะนะ
แม่งต้องถึงซ้ำ โอ้ เอออันนี้เป็นไพ่ที่คอ
ตัดมันสิซักลงหัวเลยนะ มันโหนออกมาพี่
ว่า เฮ้ยมึงอย่ามาเดียวกูบอก น้องชายดีๆ
บักเงา
เห็นกูนี่ไหมเห็นอะไรไหม
เห็นอ้ายแหละ
เอาตัดไหมมันได้เลย1 นาทีหรอก
นะพอเอาดิอ้าย
อามีแนวเห็ดกูกะ จัก
เขาล้ามอ่ะไม่ไง
เขาล้ามแม่มติแก่หรอ เขาล้ามกับบังอ่อนๆซะตัว
เราเขาใส่บางอ่อนสิ
เออ
มันใส่มือไงนี่แหละก็บอกว่าอันแก้แหละ
เมื่อแก่เรามันเกิดปีกายหนึ่ง
ปลาเฮียอ้ายเต็มไปหมดเลย
นี่ ครับ
มึงเอาซ้ำเลย
เอาว่างไว้หันละนั่นหันละ
บอกเลยตัดคลิปอันนี้ตัดเองเลย ตรง โต้งทิ้งนิ่ง นี่เนี่ยการถ่ายคลิป ว้าเหยียบบ้าน เออ
ผัดกะเพรา เอา มาหากิน
มาโหลดให้มึงขามมึงขามโหลดกูใส่เอฟเฟกต์กูตัดเอง
ผู้ใดใส่ผู้ใดบ่ใส่ ผู้ใดใส่บ่ได้ก็เอา
มันใส่ได้ทั้งหมดเลยล่ะ
ถ้าใส่ได้หมดเราขาดเลย เจ้าของมันใส่ได้
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ช่องป้อเหนือลูกอีสาน Channel ค่ะทุกคน งั้นบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ